สวัสดีครับ ผมดรพรเทพโรจนวสุ อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยพะเยา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายวิชาการสื่อสารในสังคมดิจิทัล หรือ Communication in Digital Society สำหรับเนื้อหาในโมดูลที่ สี่ นี้จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจดิจิทัล รู้ทัน เข้าใจและการนำไปใช้ ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนทุกท่านได้เห็นภาพรวมของเศรษฐกิจดิจิทัล รวมไปถึงธุรกรรมพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญในการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้ให้ผู้เรียนได้ตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของพวกเรา สอง เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจความหมายของเศรษฐกิจดิจิทัลและการปรับเปลี่ยนไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัล สาม เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจความหมายของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์และรูปแบบของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ก่อนที่จะกล่าวถึงในหัวข้อถัดไป อาจารย์อยากให้ผู้เรียนทุกคนได้ดูสองภาพนี้ ทั้งสองภาพนี้ได้เปลี่ยนวิธีคิดในการทำธุรกิจเป็นอย่างมาก ในภาพก็คือการรอฟังแถลงข่าวพระสันตะปาปาองค์ใหม่ที่กรุงวาติกัน ภาพด้านซ้ายมือคือเมื่อครั้งตั้งพระสันตะปาปาในปี สองพันห้า ทุกคนยังยืนฟังกันอย่างปกติ แต่พอถึงปี สองพันสิบสาม เราจะเห็นแสงจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมด ซึ่งภาวะนี้เกิดขึ้นทุกหนทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งกีฬาหรือกิจกรรมอื่นๆใดๆ เมื่อผู้บริโภคปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเอง ภาคธุรกิจก็จำเป็นที่จะต้องปรับตัว คำถามก็คือภาคธุรกิจจะปรับตัวอย่างไร